นี่ล่ะ ดอกงามแฮง
โอ้ งามงามงามครับ
งามแฮง
เพิ่นเฮ็ดหยังน้อครับเนี่ย <laughs> เพิ่นเฮ็ดหยังน้อครับเนี่ย บอกแหน่ ผู้ใดเคยเฮ็ด <laughs> โอ้ เนี่ย งามหลายเนาะครับเนาะ ดอกขาวผุเลย เนี่ย ลุงใหญ่ก็ได้พามาเบิ่งสวนทุเรียนสวนใหญ่เพิ่นเด้อครับเด้อ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ยเนาะครับเนาะ ก็ลุงใหญ่เองก็บ่เคยเข้ามา <laughs> ก็มาเบิ่งครั้งแรกพร้อมพี่น้องนะครับ นี่ได้เก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่งพร้อมๆ กันเนาะครับเนาะ นี่ เนี่ย ครั้งแรกในชีวิตที่ลุงใหญ่เข้ามาในสวนคือกันนะครับ แบบบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ เนี่ย โอ้ <laughs>
ลุงใหญ่ ลุงใหญ่ มีฮอดลุงใหญ่เอ้ย
กะ
มาเบิ่งปลานำลุงใหญ่
ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนครับ เบิ่งดอกทุเรียนก่อน ก็คือเพิ่นสมเกสรนะครับเด้อ ให้คู่เต็มหมากดกเพิ่นว่า เนี่ย หมากงามเนาะครับเนาะ เนี่ย โอ้ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดประมาณนี้เนาะครับเนาะ ผสมเกสรทุเรียนเนาะครับเนาะ ซึ่งลุงใหญ่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก กำลังเห็นนี่ล่ะ <laughs> เนี่ย เพิ่นก็ปาดประมาณนั้นเนาะครับเนาะ ปาดดอกนั่นครับเนาะ เพิ่นสิปาดเวลาทุ่มหนึ่งนะครับเด้อ สูงสุดบ่เกิน 6 ทุ่มเพิ่นว่า เนี่ยครับ งามบ่ครับพี่น้อง แต่ละต้นนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือสวนที่เพิ่นประสบความสำเร็จ เพิ่นได้ผลผลิตมาหลายปีแล้วเด้อครับเด้อ ที่ผ่านมาลุงใหญ่ก็พาเบิ่งแต่สวนใหม่ๆ เนาะครับเนาะ กะสิบ่ปานใด บัดนี้พามาเบิ่งของแท้เลยครับเนี่ย ลุงใหญ่ก็ดั้นด้นมาฮอดน้ำยืนเนาะครับเนาะ จากน้ำขุ่นมาฮอดน้ำยืน เพื่ออยากเก็บภาพเนาะครับเนาะ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ เนี่ย ว่าสูงๆ เพิ่นก็ปาดถึงนะครับ <laughs> แต่ลุงใหญ่ก็ปวดคอแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> เนี่ยครับ โอ้ งามงามครับ พื้นที่ 40 ไร่เพิ่นเด้ครับ บ่แม่นน้อยๆ นะครับ สวนใหญ่นะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวคันเพิ่นได้แต่งหมากแต่งหยัง ลุงใหญ่สิพาเบิ่งอีกรอบเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งแต่โอ้
มันโดนแล้ววะ เก็บของแล้ว โดนเติบบ่โทรไปหาเพิ่นก็ว่า เก็บของแล้ว พูดยามฝนยามลมเพิ่นตก กะว่าลม โทรหาเสี่ยก่อนนะ ทุเรียนหล่นบอก
มันโทรไปแต่มึงน่าจะว่า
แดดลมพัดทุเรียนหล่น
มึงโทรไป แต่มึงไอ้ของมันสิว่านั่นเฮ้ย ของมันโทรมาอยู่
เพิ่นก็ปาดประมาณนี้เนาะครับเนาะ เนี่ย งามบ่พี่น้องบางทีเพิ่น <laughs> เนี่ย ปฏิปัติดอกสิออกใสๆนะครับเด้อนี่ ดอกออกใสสิว่าดอกบานไหมครับบอกเอาง่ายๆเลยดอกบานง่ายใหม่ๆเนาะครับเนาะ ลุงใหญ่ก็เรียนพันกันนั่นล่ะ <laughs> ข้อเริ่มเหนียวเนาะครับเนาะ <laughs> เนี่ย ดอกบานใหม่ๆผักกาดปัดเนาะครับเนาะ เนี่ย ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะแค่นี้แหละสวัสดีครับ